ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford Everest นะครับ ซึ่งเพื่อนสมาชิกนะครับก็ได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับมีการพัฒนานะครับนำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูอุปกรณ์นะครับที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้ถอดจากรถคันเดิมมานะฮะแล้วก็นำให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นเจ้าตัวลำโพงนะครับลำโพงแยกชิ้นนะฮะ นะครับไซส์หกนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้เป็นแยกชิ้นอันนี้ก็เป็นลำโพง coax นะครับหนึ่งคู่ แล้วก็จะมีเจ้าตัว Power Amp นะครับนะครับเป็น Class D นะครับ เอ็ม วัน นะฮะของ Helix แล้วก็เป็นเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ นะครับเป็น แอมป์ สี่ Channel แล้วก็มีเป็นเจ้าตัว SubWoofer นะฮะ ซึ่งไซส์ขนาดสิบนิ้วนะฮะของ Rockford นะครับตัวบางนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบ ติดตั้งนะครับอยู่ในตัวโครงสร้างของตัว body รถนะครับทางด้านซ้าย นะครับแล้วก็นะครับ สิ่งที่เราได้ทำการเพิ่มเติมนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้ง เจ้าตัว processor นะครับของตะข่าย Alpine นะครับเข้าไปในระบบ เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งนะครับแล้วนอกจากนั้นครับเราก็ได้ทำการเพิ่มเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งของเดิมนะครับเป็นลำโพง coax ตัวนี้นะครับ นะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับจะอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวทีเสียงจะ จะจะจมนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้แนะนำให้เพื่อนสมาชิกนะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับแยกชิ้นเข้าไปนะครับนะครับใช้ร่วมกับเจ้าตัวลำโพงของเดิมนะฮะตัวนี้นะฮะ นะครับที่เราทำการออกแบบติดตั้งเข้าไป นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะทำการออกแบบตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับให้เหมาะกับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อโดยเฉพาะเจ้าตัว Ford Everest เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงทำไมเพื่อนสมาชิกถึงต้องเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อนำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ทำการออกแบบติดตั้งเดี๋ยวผมพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคจากด้านในเลยนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับก็ต้องมาทำโครงสร้างนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อลดค่าพวก Vibration นะครับลดค่า leak นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับแล้วมาดูในส่วนที่สองนะครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เดี๋ยวเราทำการถอดออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford Everest โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับเบื้องหลังและก็เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ชั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับเรามาดูงานติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับ เรามาดูนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ชั้นที่หนึ่งนะครับจะมีความยากลำบากนิดนึงนะครับแต่เราก็ได้ทำการเทคนิคนะครับทำการซอยแผ่น damp ก่อนนะครับเพื่อให้ตัวแผ่น damp นะครับนะครับยึดเกาะโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับให้ได้มากที่สุด จะสังเกตเห็นนะครับว่า ครับขั้นตอนในการ damp นะครับดูความยืดหยุ่นนะครับของเจ้าตัวแผ่น damp หลังจากที่ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับเรามีการสร้างเจ้าตัว enforcement เห็นไหมฮะ นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วดูฮะการซับเสียงครับ เห็นไหมฮะ นะครับนิ่งมากๆนะครับแล้วมาดู นะครับ ครับเราจะเห็นความแตกต่างและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ชั้นที่สองเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับจะมีรอยโค้งรอยเว้าแล้วก็มีช่องต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ดูความยืดหยุ่นของเจ้าตัวแผ่น damp calibrate นะครับจะยึดเกาะตามโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับจนขึ้นลายนะครับ body รถนะครับแล้วเราการสร้างเจ้าตัว enforcement เดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับอันดับแรกเรามาดูเทคนิคในการ damp จะสังเกตเห็นไหมครับว่าการ damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับไม่ใช่เอา damp ไปไปแปะและแปะว่าจบนะครับนะครับจุดประสงค์ของ damp นะครับคือต้องการนะครับซับเสียงให้ได้มากที่สุดนะครับเพิ่มการยึดเกาะระหว่าง damp กับตัว body รถให้มีการยึดเกาะให้ได้มากที่สุดนะครับโดยการสร้างเจ้าตัว enforcement เข้าไปเห็นไหมครับนี่ฮะนี่คือการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเราสร้างกับเจ้าตัว body รถแล้วมาดูเทคนิคในการ damp เห็นครับรอยโค้งรอยเว้านะครับไม่มีการผ่านะครับดูความยืดหยุ่นแผ่น damp ของเจ้าตัว calibrate นะครับมีความยืดหยุ่นสูงครับเรา damp ปุ๊บจะเข้ารูป นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ มีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับ Ford Everest ตัว Next Gen โดยเฉพาะ นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange พร้อมกับนะครับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับทำไมเราถึงต้องมาใช้เจ้าตัว Extra Link ตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับเป็นตัวบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดการสูญเสียภายในแผงประตูนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูนะครับอันดับแรกเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับมาทำการติดตั้ง ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ นอกจากเรามีแผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับเราต้องได้รับการติดตั้งนะครับที่เข้าใจโครงสร้างรถ ของ Ford Everest นะครับดูฮะเราติดตั้งแผ่น damp เสร็จแล้วนะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว enforcement เราทำการสร้างกับเจ้าตัว body รถเลยนะครับเห็นไหมฮะ มันจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเราเพิ่มการยึดเกาะระหว่าง damp กับตัว body แล้วให้มีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับในส่วนที่สองเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมมีการจัดเรียงนะครับพร้อมกับนำแผ่นโลหะทำการยึดนะครับเวลาปิดเปิดประตูครับจะไม่มีการหลุดร่วงนะครับและดูการซับเสียง การยึดแน่นหนานะนะครับตรงนี้นะครับนี่คือขั้นตอนเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว passive เรามาดูในส่วนที่สามนะครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เห็นไหมครับ เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ตัวนี้นะครับเห็นไหม นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford Everest โดยเฉพาะนะครับเพื่อรองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง และดูขั้นตอนในการไว้สายนะครับชุด tweeter นะครับนะฮะมีการไว้สายนะครับที่ได้มาตรฐานนะฮะเห็นนะฮะ นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานงานสวยๆแบบนี้ในรถของท่านนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับ ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งที่เสา A นะครับในรถ Ford Everest นะครับตัวนี้ก็เป็นนะครับโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter นะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับเวลาทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับสัญญาณเสียงเกิดการสูญเสียและเกิดการหักล้างเดี๋ยวนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและที่เสียงที่ชัดเจนนะครับลดการหักล้างนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับ ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ที่ตำแหน่งที่เสา A นะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกประสบปัญหากันมากนะครับเวลาติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่โดยการติดตั้งเจ้าตัว tweeter เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการสูญเสีย ของเสียงนะฮะวันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับมีการนำแผ่นโลหะตัวนี้นะครับมาทำการพับขึ้นรูปอย่างนี้ นะครับพร้อมกับทำการปรับมุม corner นะครับเพื่อได้มิติและที่เสียงที่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปรียบเทียบดูนะครับระหว่างที่เราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับซึ่งมี cover ครอบตัวหน้าลำโพง tweeter ทีกับ tweeter ที่ยังไม่ทำการติดตั้งนะครับเรามาเทียบนะครับว่า tweeter นะครับที่เราทำการติดตั้งไปแล้วเนี่ยเกิดการสูญเสียไหมกับ tweeter ที่ยังไม่ติดตั้งมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบ tweeter ตัวนี้ดูก่อนครับ อันนี้เป็น tweeter ตัวนี้นะฮะนี่ผมปิดตรงนี้นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาลอง tweeter ตัวนี้ฮะ ครับ เห็นไหมครับเราจะสังเกตนะครับมีความสูญเสียน้อยมากนะครับแทบแยกไม่ออกเลยนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับมีคุณภาพก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Ford Everest นะครับในส่วนประตูชุดที่สองนะฮะนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งอันนี้ก็เป็นเจ้าตัว tweeter เดิมนะครับที่เราได้ทำการถอดออกมานะแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะฮะนี่คือตัว tweeter ชุดใหม่นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าเรามีการนำแผ่นโลหะนะครับมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของตัว tweeter เราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกกาวร้อนนะครับกาวซึ่งมีความร้อนพวกนี้นะครับมาถ้าว่ามา มาหยอดแล้วมายึดปุ๊บเนี่ยความร้อนจะส่งผลต่อเจ้าตัวไว้คอยเจ้าตัว tweeter เพราะฉะนั้นเราได้นำแผ่นโลหะ นะครับมาทำการยึดเข้าไปนะครับจะมีความแข็งแรงแน่นหนานะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไป ครับ นะก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับนี่นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานในรถของท่านนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับติดตั้งนะครับอยู่ตำแหน่งในโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนระหว่างในการออกแบบติดตั้งนะครับตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราใช้เป็นตัวตู้ไฟเบอร์แล้วก็ทำการหาปริมาตรนะครับนะครับตัวตู้ sub นี่ครับให้ match กับเจ้าตัว SubWoofer นะครับเพื่อจะได้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับเรามีการนะครับเคลือบน้ำยาเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของเจ้าตัวตู้ sub ครับนี่ขั้นตอนในระหว่างการติดตั้งนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub นะครับในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราได้ทำการครับหาปริมาตรนะครับนะครับตัวตู้ sub นะครับให้ match กับเจ้าตัว sub นะครับเห็นนะเราทำการนะครับออกแบบนะครับหาปริมาตรเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวตู้ sub นะครับเวลายึดปุ๊บจะได้แข็งแรงแน่นหนานะครับและนอกจากนั้นนะครับดูครับเรายังได้นำเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้ง ในระบบนะครับตัวนี้เป็นตัวบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับภายในตัวตัว body รถนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound และช่วงนี้ครับทุกขั้นตอนในการออกแบบมีเหตุและผลนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบรกกันดูนะครับ ครับอย่ามองข้ามเรื่องระบบนะครับวันนี้ผมพามาชมขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์นะครับในรถ Ford Everest ตัว Next Gen กันนี้ครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อ Freegate นะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับเราได้ฟิวส์นะครับซึ่งมีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับเราต้องได้รับการติดตั้ง นะครับที่ถูกหลักการแข็งแรงนะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนะครับอันดับแรกนะครับเราเลือกตำแหน่งในการติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์นะครับนะครับง่ายต่อการสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆนะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับมีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับยึดจุดยึดนะครับซึ่งมีมาให้อยู่แล้วนะครับพับขึ้นรูปพร้อมกับทำการสร้างเพจแล้วก็ยึดเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เข้าไปนะครับ ครับยึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนานะครับแล้วดูมาตรฐานในการวายสายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ได้เห็นนะครับเทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับอันดับแรกมาดูเทคนิค ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับเราวันนี้เราทำการติดตั้งตัวลำโพง center พร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับเวลาติดตั้งเจ้าตัว center ชุดใหม่เข้าไปในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับนะครับจะเกิดการสูญเสียของเสียงนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound และครับเราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการปรับมุม corner นะครับเข้ามาทำการติดตั้งอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เห็นขั้นตอนและเทคนิค ในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์พร้อมกับ ขั้นตอนในการออกแบบ ติดตั้งเจ้าตัวตู้ซับนะฮะก็ดูกันแบบเพลินๆนะครับได้เห็นเทคนิคใหม่ๆของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ และนอกจากนั้นครับใน system เรายังได้ติดตั้งเจ้าตัว processor นำสัญญาณจากเจ้าตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับวันนี้เราได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับโดยใช้เจ้าตัว เจ แอล Max มาทำการวัดนะครับ Frequency Response การตอบสนองความถี่ของลำโพงแต่ละชุดแต่ละชุดนะครับเพื่อมาทำการปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ นะครับในเจ้าตัว processor ครับนี่คือการทำงานเจ้าตัวลำโพงในชุดหน้าชุดหลังนะครับลำโพง center แล้วก็เจ้าตัว SubWoofer เห็นไหมครับดูการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับก็ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงดูนะครับให้สังเกตครับการถ่ายทอดเลยของชิ้นจริงครับได้โดดเด่นนะครับเสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over to the place I work.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังครับ มีความเพลิดเพลินนะครับ มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงได้หลากหลายสไตล์ ได้ Sound Stage อยู่บนแดชบอร์ด ครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับได้เทคนิคในการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน มีการนำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์และนอกจากนั้นนะครับเราได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะมาทำการปรับจูนเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงดีที่สุดนะครับหรือเรียกว่า Optimize นะครับนะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ชัดเจน นะครับอย่างเช่นรถ Ford Everest คันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ